สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันพัฒค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมิถุนค่ะนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หากคุณยังได้อะไรที่มันไม่ตรงต่อใจคุณเพียงแค่ปล่อยผ่านไป เพราะอาจจะไม่ใช่พลังงานโดยตรงถึงคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณแน่นอนกว่านั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนค่ะ และตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด เรื่องราวของคุณนะคะ ในแต่ละสถานะในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวอาจารย์แพทย์จะไปเคลียร์ให้ แต่ก่อนอื่นฝากติดตามใน channel หินปรับดวงของอาจารย์แพทย์ก่อนนะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description เช่นกันนะคะ เป็นเพจหินที่ร้อยจากดวงชะตานะคะ ร้อยจาก <coughs> วันเดือนปีเกิดของเรานั่นเอง แต่ส่วนตรงนี้ที่นำมาโชว์ให้เป็นหินตามปีนักษัตริย์ค่ะ อันนี้เป็นนักษัตริย์ของคนธาตุดินนะคะ ได้แก่ปีฉลูปีจอปีมะโรงและปีมะแม่ ส่วนอันนี้จะเป็นนักษัตริย์ของคนธาตุไม้ปีขาลและปีเถาะค่ะ อันนี้เป็นนักษัตริย์ของคนธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ปีชวดและปีกุล และอันนี้เป็นนักษัตริย์ของคนธาตุไฟปีมะเสงและปีมะเมียค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นนักษัตริย์ของคนธาตุทองนั่นเองนะคะ ปีวอกปีระกาแต่ปีระกาพิเศษหน่อยเพราะว่าปีระกาปีนี้เป็นปีชงนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะมีเครื่องรางป้องกันภัยด้วยเช่นนะคะ ปีเสียแล้วก็พลังงานของ Evil Eye นั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ของในในเพจของอาจารย์แพทได้นะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูซิว่าพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเช่นไร สถานะแรกคือสถานะของคนที่มีคู่นะคะ ไพ่ Empress ค่ะ หนึ่งเหรียญ Queen of Wands สองดาบ และ The Fool ค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีของชาวราศีมิถุนนะ คุณมีความสุขนะคะ มีความสุขกับเรื่องราวของเอ่อความรัก มีความสุขกับเรื่องราวของการงานนะคะ ซึ่งการเงินก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ในช่วงพีเรียดนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะ ได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อาจจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็เป็นได้ หรือมีแนวโน้มที่จะได้เดินทางนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปพักผ่อนกับคนรักหรือคู่ครองนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของชาวราศีมิถุนในสถานะของคนที่มีคู่อย่างมากเลยทีเดียว จากพลังงานของคุณนะ การเงินก็ดี การงานก็ดี ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ พลังงานของคนรักคุณเป็นเช่นไร Knight of Wands ค่ะ Ace of Swords <clears throat> High Priestess Two of Swords และ Strength อืม เขามีอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องที่เขาเครียด มีเรื่องที่เขากังวลอยู่ เกี่ยวพันกับเรื่องของงาน ความก้าวหน้าของเขา เขาอยู่ในสภาวะแห่งการลังเล สับสนว่า เอ๊ะ เขาจะเลือกเส้นทางไหนดี สำหรับอนาคตของตัวเอง อันนี้มันเป็นพลังงานของคนรักและคู่ครองของชาวราศีมิถุนนะคะ บางทีเขาอาจจะคิดอะไรไว้ในใจ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกกล่าวกับชาวราศีเมถุนทั้งหมด มันก็เลยทำให้เรื่องเครียดหรือปัญหาต่างๆ มันเก็บอยู่กับตัวเขา ไม่ได้ถูกส่งผ่านไปหากับคนรักและคู่ครอง ตัวเขาเองคิดว่าเขาอยากจะจัดการปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้อย่าง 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 ได้ด้วยตัวของเขาเอง ได้อย่างลงตัวอะไรประมาณนี้ แต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาก็มีความรู้สึกที่ไม่ ไม่มั่นใจ อาจจะด้วย ด้วยเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพของเขาเองนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นผลในเรื่องของหน้าที่การงานในอนาคตเขาก็เป็นได้ มันทำให้เขาค่อนข้างเครียด แต่ในช่วงนี้คุณกับเขามีเวลาอยู่ใกล้ชิดกัน เพราะว่าเขาน่าจะมีเหตุที่ทำให้ ไปทำงานไม่ได้ หรืออะไรไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบหยุดพักจนทำให้มีเวลาอยู่กับคุณมากยิ่งขึ้น อ่ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Ace of Chalices ค่ะ <clears throat> Three of Wands Queen of Pentacles Five of Chalices และ <clears throat> เด็กถือเหรียญ อืม ถ้าดูจากในแง่ของความสัมพันธ์นะ คุณสองคนน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดอยากจะทำอะไรร่วมกันก็เป็นได้ในอนาคตนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินการลงทุน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งมันเป็นการทำงานอะไรที่มันมีความสุขอ่ะ อืม มีความสุขที่ได้ทำกับคนรัก มีความสุขที่จะได้ช่วยกันคิด ช่วยกัน ช่วยกันออกแบบหรือช่วยกันสร้างสรรค์อะไรดีๆเข้ามานะคะ มีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อยู่ในแนวทางที่ค่อนข้างดีนะคะ แนวโน้มของความสัมพันธ์ไม่ได้แย่ อาจจะมีบ้างที่ ต้องเดินทางหรืออาจจะต้องไปไหนสักแห่งหนึ่งที่มันไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ แต่มีความรักด้วยกันดีอยู่นะ อืม เห็นไหม การขยับขยาย ทศกัณฐ์ ตะเกียงวิเศษ ครุ่นคิด ตัดริบบิ้น อืม นะคะ คุณสองคนน่าจะมีอะไรทำร่วมกัน เป็นกิจการหรือธุรกิจอะไรใหม่ๆที่คิด create ขึ้น ทำเพื่อรองรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนรักและคู่ครองของชาวราศีมิถุน ชาวราศี อ่า คนรักคู่ครองชาวราศีมิถุนน่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างทำให้เขาทำงานไม่ได้ แล้วเขาอาจจะต้องออกมาทำอะไรร่วมกันกับคุณ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาต้องครุ่นคิดอย่างหนักเหมือนกัน แต่ มันก็มีทางเลือกที่ดีเข้ามานะคะ ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจแล้วก็ลงมือทำนะคะ โอกาสแห่งความสำเร็จมันเกิดขึ้นอยู่นะคะ งานจะเยอะขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอคุณได้ลงมือทำไปแล้วอะนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปู จะเขาเรียกว่าอะไรอะ จะ จะปัดอุปสรรคให้ แล้วมันจะเจอช่อง ช่องที่เขาเรียกว่าทำให้ อ่า เขาเรียกว่าเป็น fast track ก็ได้ เออ ทำให้การทำงานหรืออะไรต่างๆที่คุณลงมือทำเนี่ย มันโดนผลักดันไปได้อย่างรวดเร็ว นะคะ ไม่ว่าเรื่องราวความคิดอะไรต่างๆนานาที่ความรู้สึกกังวลหรือความรู้สึกที่ไม่มั่นใจนะคะ พยายามตัดมันทิ้งไปค่ะ ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้สำหรับ ชาวราศีเมถุนในสถานะของคนมีคู่ ไพ่แจ้งออกมาอย่างเด่นชัดว่าคุณน่าจะลงมือเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกัน และมันส่งผลดีในอนาคตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคน คบคนคุยชาวราศีเมถุนกันแล้วนะคะ สถานะนี้เป็นเช่นไร Queen of Swords ค่ะ Page of Cups Five of Swords Strength Seven of Cups อืม ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่นะ ในสถานะนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ดี แต่คุณชุนชาวราศีเมถุนก็อาจจะมีตัวเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ทางคุณ แล้วบางทีคุณอาจจะต้องปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง ไม่ให้คนที่คุณคบคนที่คุณคุยได้รับรู้รับทราบนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยก็งานค่อนข้างเยอะแหละนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความ หนักแน่นมั่นคงในการทำงานนะคะ เพราะว่างานค่อนข้างตึงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มองจากตรงนี้ก็ดูแล้วน่าจะมีพลังงานอะไรซ้อนแทรกเข้ามาเป็นลักษณะของตัวเลือกก็ได้ อาจจะเป็นงานใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ มันมีเรื่องราวแห่งความรู้สึก ด้านของอารมณ์ในทางเชิงของความรักเกิดขึ้นมาบ้างนะคะ แต่คุณก็จะเป็นคนคุมเกมหรือคุมสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีเลยทีเดียวนะ นั่นเอง มาดูพลังงานของคนที่คุณคบซิเขาเป็นเช่นไรนะคะ สิบเหรียญเป็นพลังงานแห่งความมั่นคง อืม นะคะ Stable โอ้ ตัวเขาเองก็น่าจะค่อนข้างที่จะมีความต้องการในด้านของความสัมพันธ์นะคะ มากขึ้นนะคะ มีความคิดที่อยากจะมาหา อยากจะเจอ อยากจะเจอนะคะ มาแล้วก็อยากมาอีก เจอแล้วก็อยากเจออีกนะคะ มันเป็นพลังงานแห่ง passion มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกที่คิดถึงนะคะ ถ้าเกิดห่างกันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นพลังงานแห่งความคิดถึง เป็นพลังงานแห่งความมั่นคง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ค่อนข้างสตรองขึ้น หนักแน่นขึ้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ ที่มีต่อชาวราศีมิถุนนั่นเองอ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันเป็นเช่นไร ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ Six of Wands ค่ะ มีเกณฑ์การช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ The Moon นะคะ <coughs> Strength ใครคนหนึ่งก็น่าจะมีงานที่ค่อนข้างเยอะ งานที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ Emperor อืม ความขี้หึงขี้หวงก็ยังมีนะ คนรักและคู่ครองคุณเนี่ย อ่า นะคะ Chariot ถ้าเกิดว่าเป็นคนไกลอยู่ห่างกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหากันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ได้กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางทีมันก็เวลาเขากลับมาหรือใกล้ชิดกับคุณมากเกินไป มันก็ทำให้คุณรู้สึกเครียดเหมือนกันนะ ชาวราศีเมถุน เพราะว่าคุณอาจจะทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ เพราะต้องเอาเวลาไปอยู่กับเขามากกว่า <coughs> ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของชาวราศีเมถุนในสถานะของคนที่คบกันคุยกันนะคะ มันมีความมั่นคงมีความชัดเจนขึ้น เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย เขาก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดียิ่งขึ้น มีการตัดริบบิ้นด้วย <laughs> วัฏจักรนะคะ มันก็คือการหมุนวนเข้ามานั่นเอง คลังปัญญา ตั้งตัวไม่ทัน <laughs> และลืมตาดูโลก ไพ่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่อยู่ห่างกัน เขาก็จะกลับมาหาคุณแบบที่คุณตั้งตัวไม่ทันเลยแหละนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย มันเป็นพลังงานแห่งความสุข เป็นพลังงานแห่งความสดชื่น ความสุขใหม่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังคงมีความผูกพันอันดีซึ่งกันและกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถ้าเป็นคนไกลก็มีเกณฑ์ได้ใกล้ชิดกัน ได้มีโอกาสได้ไปต่างถิ่นต่างที่ด้วยกันนะคะ มาหากันแบบตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวนั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในสถานะนี้ถือว่าความสัมพันธ์ของคุณชัดเจนมากขึ้นสเต็ปหนึ่ง จากคนคบคนคุยกันก็จะกลายมาเป็นคนรักกัน เพราะว่ามีโอกาสที่ได้เจอได้เจอกัน ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ได้ทำอะไรร่วมกันนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยก็สถานะไม่แตกต่างจากความรู้สึกของคนที่มีคู่ น่าจะมีเกณฑ์ที่ทำอะไรร่วมกัน อย่างเช่นการลงทุน อันเนี้ยก็น่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวร่วมกัน หรือจะทำอะไรให้มันความสัมพันธ์มันชัดเจนแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองในสถานะนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในสถานะของคนโสดกันต่อ สวัสดีค่ะ มาถึงสถานะของคนโสดชาวราศีมิถุนกันแล้วนะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไร Hierophant ค่ะ Ace of Chalices Knight of Swords <clears throat> Knave of Wands และ Ten of Chalices ถ้าโสดอยู่นะ โสดมาตั้งนาน ความรู้สึกของคุณในช่วงพีเรียดนี้น่าจะเจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะหรือได้เจอเจอ แล้วคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียว น่าจะเข้ามาไม่ต่ำกว่าสองคน นะคะ คนหนึ่งอาจจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ อีกคนหนึ่งก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นได้นะคะ แต่ดูจากพลังงานแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่ดีที่ทำให้คุณมีความสุขได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าดูแล้วเอาจริงเอาจังในแง่ของการงาน ดูแล้วเป็นคนที่ มีความสดใสร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณก็อยากได้คนประมาณนี้ เป็นคนที่เขาเรียกว่า รักครอบครัวนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึง แล้วก็มีความหวานไหว มีความโรแมนติกด้วย เพราะคุณค่อนข้างเป็นคนติดแฟนนั่นเอง อ่ะ มาดูซิว่า พลังงานใครจะเด่นชัดที่สุดที่เข้ามาในช่วง พฤษภาคมนี้นะคะ Knight of Cups ค่ะ The World Hangman Justice Seven of Wands นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์นะ แต่เป็นคนที่อาจจะเขาเรียกว่ามีความคิดอะไรบางอย่างที่ แปลกแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่น นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ เป็นคนต่างถิ่นต่างที่ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มาก่อนก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไป สักระยะหนึ่งนะคะ มันยังไม่ได้ผลีผลามว่าจับพลัดจับผลูเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังอย่างชัดเจน แต่เหมือนเหมือนว่าคุณจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองก่อน แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไร Six of Swords ค่ะ Four of Chalices Five of Chalices King of Wands Ace of Pentacles ดูเหมือนว่าเป็นพลังงานของคนที่อายุมากกว่าหรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณเนี่ยจะเด่นชัดมากที่สุดแล้วใครคนหนึ่งก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปนะคะ อืมคนคนนั้นจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณหรือจะเข้ามาให้ความมั่นคงและให้ความชัดเจนกับคุณถึงแม้ว่าเข้ามาพร้อมกันสองพลังงานแต่สุดท้ายจะเหลือแค่พลังงานเดียวเป็นพลังงานที่มีความมั่นคงมีความหนักแน่นและมีการช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่ตลอดเวลาคนคนนี้จะเข้ามาโดดเด่นนะคะแล้วก็คุณก็จะเลือกได้ในที่สุดว่าคุณจะเลือกพลังงานแบบไหนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ คุณจะมีคำตอบในใจของตัวคุณเอง เจ็บซ้ำๆ <laughs> สอบชิงทุนหรือการลงสนาม ฝังใจ รุ่งอรุณ กว่าจะได้มา จริงๆแล้วกว่าที่คุณจะได้ความรักดีๆเข้ามาบางทีมันก็อาจจะต้องเจออะไรที่มันทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะการลงสนามแข่งในเรื่องของความรักนะคะคุณต้องพยายามตัดเรื่องราวต่างๆที่มันฝังอยู่ในใจเพราะว่ามันจะเป็นปมปัญหาเวลาที่คุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วคุณจะไปนึกถึงในเรื่องของเอ่อความรักที่มันไม่ดีที่มันฝังใจไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในพีเรียดนี้ถามว่าความรักเป็นอย่างไรถือว่าเป็นความรักที่สามารถคาดหวังได้มีรุ่งอรุณของวันใหม่แล้วกว่าจะได้มาเขาคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้ค่อนข้างที่จะมีความล้ำค่าถ้าคุณได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนโสดนะก็มีแนวโน้มที่ได้เจอคนที่ เข้าวินน่ะนะคะถึงมาพร้อมตีคู่กันมาแต่สุดท้ายจะเหลือแค่คนเดียวและคนที่คุณจะเลือกก็คือคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าและก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์มีความมั่นคงทางด้านของการเงินด้วยนะส่วนคนที่ไม่ใช่พอสักระยะหนึ่งจะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปแล้วก็จะค่อยๆทิ้งห่างไอ้คนที่ใช่มันก็จะโดดเด่นขึ้นมาคนคนที่ใช่เนี่ยเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแล้วก็ทำให้คุณลืมเรื่องเก่าๆทำให้คุณลืมเรื่องที่มันทำให้คุณเจ็บปวดฝังใจรุ่งอรุณของวันใหม่ใกล้เข้ามาแล้วความรักครั้งนี้กว่าจะได้มามันก็อาจจะมีทั้งเลือดและน้ำตาที่ผ่านพ้นแต่ว่ามันจะมีความสุขรออยู่นะคะโอเคคนโสดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ไม่โสดอีกต่อไปแล้วนั่นเองในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะโอเคค่ะฝากกด subscribe ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทจะนำมาลงให้เป็นประจำและฝากติดตามคลิปเรียวของอาจารย์แพทด้วยที่จะมี pick a card เข้ามาหรือ random นะคะเข้ามาในในในคลิป reel นะคะฝากติดตามด้วยก็จะเป็นอะไรที่สามารถเล่นได้ทันท่วงทีเลยนะคะไม่ต้องรอนานเพราะว่าคลิป reel จะใช้ระยะเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองก็จะได้เห็นหน้าเห็นตาอาจารย์แพทด้วยนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย